สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้ก็มาชมการ เข้าโหมดชิงเหรียญทองเหมือนเดิมนะครับมีผู้เล่นออนไลน์อยู่ ยี่สิบ ท่านนะครับเชิญชมได้ครับ โอเคโอ้หมุนเจอเร็วเลยทีนี้ <laughs> หมุนเจออย่างเร็วเลยนะครับ คู่แข่ง เดินก่อนเราเดินหลังนะครับ วันนี้จะลองมาทดสอบเอามากองโจรนะครับ เป็นกองโจรเดินหลังนะครับ ว่าจะมีประสิทธิภาพยังไงผมยังใหม่นะครับสำหรับกองโจร ยังใหม่ยังใหม่ <laughs> กองโจรโอ้โหเจอสามเรียงนะเนี่ยกองโจรเจอสามตัวเรียงนะครับ ขึ้นไปเลย ไม่รู้จะยังไงเนอะวันนี้ ขึ้นไป ลองเดินดู ขึ้นไปครับ ขึ้นมาครับ เอาแล้ววะ <laughs> วัดดวงกันแล้วงานนี้ เอาละวะวัดดวงกันครับ โดยเวลาที่จำกัดกับมือ กับหมากใหม่ๆนี่อันตรายเลยนะครับ อันตรายอันตรายเลย ด้วยเวลาที่จำกัด ขึ้นไป กินไป เขากินไหนเอ่ย เขากินไหน เขามีกินข้างบนก็ได้ กินมาลงหมายเลขสิบก็ได้ กินมาลงหมายเลขสิบแปดก็ได้ เขากินมาทางนู้นผมก็กินทางนู้น กินไหนดีทีนี้ โอ้โห แหลกลานเลยครับกินกันงานนี้ กินมาทางนู้น ไปครับ โอเค บีบขึ้นมา บีบขึ้นไป บีบไปก็เสมอกันนะครับ เสมอกันไป แยกตัว ขึ้นไป ลงมานี่ ขึ้นไปครับ ลงมานี่ ขึ้นไป ลงไป ลงไป มานี่ ไปนี่ ไปครับ ไปนี่ ไป ไปครับ แข่งกันแล้วใครจะ <laughs> แข่งกับเวลานะครับใครจะหมดก่อนกันเอ้ยเสมอกันไป แหมกระดานแรกมันเลยครับ <laughs> โอเค เขาจะตัดหน้าเรา ทีนี้เขาเดินส่งห้าแต้มกระดานที่สองนะครับ ไม่เดิน อดขึ้นไป เป็นเป็นนิ้วปุ้มนะครับเราเป็นนิ้วปุ้มเขาเป็นสามเหลี่ยม ต่อไป ขึ้นไป ขึ้นทรงนี้มา เอ่อ ขึ้นทรงนี้ไป ทรงนี้มาไป เดินภูเก็ตนะครับเดินภูเก็ตเดินภูเก็ต ขึ้นไปครับ ตัดแล้ว ตัดแล้วครับงานนี้ ไปครับ ตัดแล้วตัดแล้ว ลงไป ดูว่าสิว่าเขาจะคิดผิดไหมนะครับ คู่แข่งจะคิดผิดไหมเอ่ย ขึ้นไป ต่อครับเข้าฮอตเลย ต่อไปเข้าฮอตกระดานที่สอง ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับสวยงามเลยครับแต้มนี้ กินสามต่อนะครับผมจับหมายเลขสองเลยทีนี้ พอเขากินเขามาตกหมายเลขยี่สิบเก้า นั่นไงไม่กล้ากินนะครับ ยอมแพ้ซะดีๆเลย อืมน่าจะกินให้กันหน่อยเนาะ <laughs> ไม่ยอมกินให้กันซะเลย เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นไม่ชัดนะครับ มันหลากสีเหลือเกิน ขึ้นมา เป็นทรงนี้เราก็ไปทรงนี้ ขึ้นมานี่เราก็ปิดไว้ก่อน ขึ้นมานี่เราก็ต่อไป ต่อไปเลย อะไรเนาะทำไมขึ้นมาทางนู้น ไปนี่สิ ต่อเข้ามา ขึ้นไป แม่คนนี้มีเหรียญอยู่ หนึ่งจุดห้าสาม เอ็ม นะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญเลย โอ้โหเอามาจากไหนนักหนาวะเนี่ย <laughs> เราเรามีอยู่ สามหมื่นหก เหรียญนะครับ กับ หนึ่งล้านห้าแสน คนละโยชน์กันเลยนะครับ เหรียญทองเยอะต่างกันจริงๆ จัดไป เขาจะต่อสองเรา ต่อมาเลย เราเรารอค้ำอยู่นะครับ กินขึ้นไป ขึ้นมา ไปครับ เราจะมากินฟรี หมายเลขสิบห้า อ่า ถ้าเขาถ่าง สิบสี่ สิบเจ็ด ออกมาเขาก็โดนสามต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปส่งนี้ไว้ เตรียมโดนสองต่อนะครับ เตรียมโดนสองต่อ อันนี้ก็โดนกินฟรีไปหนึ่งตัว แทรกมาก็เข้าไปก่อน แล้วก็เข้ากินหนึ่งตัว ยังไงก็ต้องหลบแล้วทีนี้เขาก็เข้าฮอตไม่ได้นะครับ เขาเข้าไม่ได้ หลบมานี่ก่อน มานี่ปุ๊บเราก็หลบมานี่ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เขาเดินก่อนบ้าง ขึ้นไป พุ่งขึ้นไปเลย พุ่งขึ้นไป ทีนี้เป็นสามเรียงบ้างสิ เป็นสามเรียงบ้าง เตรียมจะต่อเรา ขึ้นไป ต่อไหม ไม่ต่อนะครับ ขึ้นไปก่อน ไม่ต่อเหมือนเดิม ไปครับ ซ้อนขึ้นมา ซ้อนขึ้นมา ซ้อนกลับเอาต่อขึ้นมา ขึ้นไปครับ พอให้ได้เดินยากๆหน่อย อืม ขึ้นไป เข้าแต้มเสมอนะนี่ แต่ว่าเสมอแบบยากๆหน่อย นี่นะครับ เข้าแต้มเสมอ ไปครับ กินนี่ ซ้อนมา กินไป อ่า เขาต่อสอง กินนี่เรากินกลับ เขากินสองเรา เราเข้านี่ มาหลบนี่ ลงไป มานี่ก่อน อุ้ย เวลาเราจะหมด หลบมานี่ ขึ้นไป ถอยมานี่ เสร็จแล้วเราก็รอดักฆ่าฮอตก็น่าจะได้นะนี่ ชนะหน้าตานี้นะครับ เพราะว่าฮอตหนีไม่ออก แต่เวลาเรากำลังจะหมด เวลากำลังจะหมดแล้ว ฮอตหนีไม่ออก ดักหน้าตัวนี้เลย ขยับไม่ได้นะครับ กินฟรี ไป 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 มานี่ เรียบร้อยนะครับ แพ้เรา เย้ <laughs> ชนะไป คู่นี้มันนะ หมากแกดีมากเลยนะครับ มีคนแข่งอยู่สิบแปดท่านตอนนี้ เจอแล้วนะครับ เจอแล้ว เจอแล้ว คนแข่งอยู่สิบแปดท่าน ขึ้นไปครับ ขึ้นมาทรงนี้ไป มานี่ ไป มานี่ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ไปนี่เลย โอ้ เดินหมากอะไรนะนี่ ก็เดินหมากอะไรวะเนี่ย <laughs> อุดไว้ก่อน ปิดไว้ ขึ้นมา ไปครับ ขึ้นไปเลย อ้าวโทรศัพท์จะไปซะแล้วเรา โทรศัพท์ผมมีปัญหา เอ้าโดนยิงสองง่ายๆครับเกมนี้ อ่าโดนยิงสองแบบง่ายๆแต้มนี้ มันกดปุ่มแล้วมันไม่ค่อยโดน เข้ากินฟรีหนึ่งตัว ก็กินฟรีไปหนึ่งตัว อืมมานี่เราก็ ต่อไว้นะครับ ต่อไว้ ขึ้นมานี่เราก็ ต่อไว้ดีกว่าง่ายๆดีเล่นง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องเอาพิสดารมาก เปิดเฉยๆเนี่ยแหละ ไปเรียบร้อยนะครับ ไป ขึ้นมา มาแล้วครับทีนี้ ขึ้นสูงเลย โอ้แกคนนี้แกเดินหมากอะไรมาเนี่ย <laughs> อย่าบอกนะว่าหมากฮอต <laughs> รู้รู้อยู่นะครับหมากฮอต แต่มันชื่อเรียกอะไรแบบอย่างนี้ ไปกินไหนก็ได้ กินมาทำหมายเลขสิบจะได้สวยๆพี่นั่นแหละโอ้ยพี่ถูกใจจริงๆเลย สวยงามนะครับ พี่แกเปิดหน้าแรกเลยนะครับ ไป อืมมานี่ ขึ้นไป ไปครับ ไป ไป อ่าให้กินเลยนั่นแหละครับ ให้กินเลยปิดทางนี้นั่นแหละ เพราะมันเขาจะไม่มีตัวเดินแล้วนะนี่ เขาจะหมดตัวเดินแล้วนะครับ โยกมาทางนี้ก็จบ จบทุกสิ่งทุกอย่าง กิน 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 <laughs> โอเคครับผม มาครับคู่ที่สี่คู่นี้คู่ที่สี่นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ ขึ้นไป ไปครับผม โอ้โจรไม่เจอโจรเจอกองโจรนานๆทีจะเห็นกองโจร เข้ามุม เพราะว่า โหมดชิงเหรียญทองนี่ไม่ค่อยมีคนเดินกองโจรเท่าไหร่นะครับ โหมดชิงเหรียญทอง เพราะว่ามันเป็นแต้มที่เล่นยากเนาะ ปลายมันยาวมันยืดยาวเขาก็เลยไม่ค่อยชอบเดินกันนะครับ ปลายมันยาวมันเสียเวลา ยิ่งแต่โหมดนี้มันมีเวลาที่จำกัดซะด้วย ถ้ามาเล่นแต้มยาวๆนี่ไม่ดีนะครับ ไม่ใช่บางทีไม่ใช่แพ้เพราะเพราะรูปเกมนะ แพ้เพราะว่าเวลาหมดคามือก่อนเลย ก็เลยทำให้แพ้ไปนะครับ เกมไม่แพ้แต่เวลาหมด <laughs> เสียเปรียบอยู่ดี ขึ้นมามีท่านผู้ชมติดตามชมอยู่ตลอดขอบคุณมากๆนะครับ สองท่านบ้างสามท่านบ้างอยู่ในห้องแข่งตอนนี้ครับ มาแล้วครับตัวนี้เขาขึ้นมานี่ เบียดไป ถ้าเขาขึ้นสิบ สิบห้าเราเราเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ได้เลยนะ เราร่มได้เลยนะครับ อ่าเราร่มได้นะครับจังหวะนี้ เนี่ยเราร่มอย่างนี้เลย เราก็กินซ้อนท้ายมานี่ พอเขากินมาเราก็กินสองกลับนะครับ เขาฮอตนู่นเลยหมายเลขสองนู่นเลย คู่แข่งเวลาหมดด้วยนะครับ ไปครับผม ขึ้นมา ไป ขึ้นมาไป ขึ้นมาไป อีปุ้ม ไป อีปุ้มต้องเจอห้าแต้มทรงนี้ครับผม ห้าแต้มทรงนี้เอ้า ถ้าขึ้นมานี่เรียบร้อยนะครับอีปุ้มเข้ามุมอย่างนี้ผิดนะครับ อีปุ้มเข้ามุมผิดผิดอย่างใหญ่หลวงเลย จังหวะเมื่อสักครู่คู่แข่งต้องเดินยี่สิบสี่ สิบเก้าถึงจะถูกต้อง ต้องเดินยี่สิบสี่มาสิบเก้า เรา กินไปนู่นเลย กินไป กินสองมาครับท่าน ผมจะหนีไปเข้าฮอตครับท่าน ยี่สิบสี่สิบเก้าเพื่อไม่ให้เราเข้าได้อ่ายี่สิบสี่สิบเก้า เราก็ กินนี่กินนี่ดีกว่า ไปครับ ไป มานี่ก็เดินไปนี่เหมือนเหมือนจะเสมอนะเหมือนเหมือนจะหมดนะแต่ไม่หมดนะครับ แต้มนี้ไม่หมด ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเฮ้ยเขากำลังจะเข้าฮอตเรายังไม่ถึงเลยอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเดินเจอแต้มนี้เรามีทางแก้นะครับเนี่ยครับตัวแก้ เราก็ต่อสองเลยนะครับตัวแก้อยู่แค่นี้ นี่นะครับสามต่อสองนะครับสุดท้ายเราก็ ปิดเกมได้อยู่ดีนะครับ ขึ้นไป ไม่ต้องกลัวนะครับ เข้าฮอตไป อันนี้ก็อะไรเอ่ยเขาเดินมาจับกินอย่างนี้เลยเหรอ อ่าหนี <laughs> เอาก็กินเข้าฮอตไปเรียบร้อยครับเวลาหมดจ้อย เดี๋ยวหมดไหมหมดสิเนาะ เออหมด